เปลี่ยนปืนเห็นปุ่มเปลี่ยนปืนข้างมือผมไหมผมจะกดปุ๊บเห็นไหมปืนมันก็จะเปลี่ยนเรานั่งอย่างเงี้ยแล้วเรายิงเราใช้จังหวะกระโดดเอาก็ได้เนี่ยกระโดดปุ๊บแล้วก็กดปุ่มยิงแล้วกดปุ่มเปลี่ยนปืนอย่างเงี้ยมันก็จะได้จังหวะเพิ่มมาเห็นไหม ให้เราจับจังหวะยิงมันไม่ใช่ที่แบบเราสับเร็วแล้วเราจะไม่ติดขัดซึ่งเราสับเร็วเนี่ยมันจะทำให้เราติดขัดเราต้องจับจังหวะอย่างสมมุติว่าเรากดปุ่มกระโดดเนี่ยเป็นจังหวะที่1แล้วจังหวะยิงเป็นจังหวะที่2ช้าผมแนะนำมือใหม่ให้ช้าๆก่อนอย่าไปรีบอย่าไปกดดันตัวเอง เปิด scope ไปกดยิงเปลี่ยนปืนเปิด scope ต่อกดยิงเปลี่ยนปืน scope ต่อช้าๆไม่ต้องรีบยิงเปลี่ยนปืน scope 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 อยู่ในนี้ปะเนี่ย เห็นปะเก็บสี่เวลาสับเห็นปะเราถ้าเราสับ
และก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเราจะไป 100,000 sub ด้วยกัน
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ NDPP นะครับจักรวาลนะครับผมซึ่งคลิปนี้นะครับผมก็จะเป็นคลิปให้ความรู้สำหรับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นน้องๆหนูๆผู้หญิงผู้ชายหรือว่าจะอะไรก็ตามสำหรับคนที่อยากจะเล่นสไนเป็นอยากเล่นสไนเก่งครับวันนี้เนี่ยซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ได้แบบผมก็ได้นั่งคิดว่าเอ้ยผมแบบสอนพี่เอ็มเล่นเกมอย่างนี้ดีไหมพี่เอ็มแบบพี่เอ็มก็ไม่อยากจะเล่นเกมอะไรขนาดนั้นก็ไม่ต้องสอนเดี๋ยวมาสอนทุกคนเลยดีกว่าถ้างั้นก็นะครับวันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนนะครับผมเล่นสไนนะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่ามันไม่ได้ยากนะครับผมซึ่ง trick ดีๆเนี่ยมันมีในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมจะบอกไปทีละขั้นตอนทีละ step แล้วก็ผมจะพูดแบบพูดปกติเลยนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยก็อาจจะฟังแบบเป็นกันเองที่สุดนะครับผมแล้วก็จะทำให้ไม่เบื่อในการเรียนรู้นะครับผมมาซึ่งใครที่อยากจะเรียนสไนอยากจะเล่นสไนเป็นเนี่ยอยากจะรู้ว่าเล่นสไนเก่งๆเนี่ยเขาเล่นกันยังไงแล้วสับสไนเร็วๆอ่ะสับแบบไหนได้บ้างมีวิธีไหนบ้างวันนี้ก็เข้ามาในมือถือเลยนะครับผมเพื่อที่จะทำให้น้องๆดูว่าไม่พี่อย่าเล่นในคอมพี่มาสับให้ผมดูผมเล่นในมือถือวันนี้พี่ก็เลยเล่นในมือถือเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมที่เรามือสไนเนี่ยเราจะเล่นนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมเปิดปุ่มสับปืนด่วนนะครับผมนี่ก็คือ Quick Weapon Switch Button นะครับผมก็คือปุ่มเปลี่ยนปืนด่วน ก็จะเป็นปุ่มนี้ นี่หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหม นะครับปุ่มก็จะอยู่ตรงนี้ของผมนี่จะเอาไว้ตรงนี้เลยเห็นไหมผมก็จะเปิดปุ่มให้ดูทั้งหมดเลยนะครับแล้วตั้งค่าผมจะให้ดูทั้งหมดว่ามีอะไรบ้างนะครับผมใครที่อยากจะดูก็อย่าดูแค่ตั้งค่านะครับผมก็ไปดูด้วยนะครับว่าในเกมเนี่ยเล่นยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่เราต้องมีเลยนะครับผมก็คือปุ่มเปลี่ยนปืนด่วนเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยที่ผมไอ้นี่อยู่เนี่ยเห็นปะที่ผมลากๆอยู่เห็นไหมครับมันจะเป็นปุ่มเปลี่ยนปืนด่วนที่เราจะต้องใช้นะครับผมผมจะใช้ไว้ตรงนี้นะครับสำหรับผมของทุกคนอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่แต่ว่าคือตรงนี้ต้องมีให้ตัวเองถนัดนะครับผมต้องใช้ให้ถนัดนะครับผมเวลาเราจะสับสไนเนี่ยปะ ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วส่วนตั้งค่า sensitive ของเรา sensitive ของเราก็จะเป็น สำหรับ iPhone iOS นะครับผมถ้าใครเป็น Android ให้บวก100เข้าไปนะครับผมสมมุติว่าผมเป็น113เนี่ยเราก็บวก100เข้าไปให้มันเป็น200พอดีประมาณนั้นของผมเนี่ยก็จะเป็นgeneral ก็คือตัวปกตินะครับผม มุมมองของการหันนะครับผมก็จะเป็น100 13 นะครับ ต่อไป Red Dot Red Dot ก็จะเป็น 75 scope 2เป็น 76 แล้วก็ scope 4 68 แล้วก็ sniper 95 นะครับ ให้บวก100เข้าไปนะสำหรับใครที่เป็น Android นะครับ โอเค ประมาณนี้ตั้งค่า ก็ตั้งค่าของเราก็มีประมาณนี้แหละ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งถ้าไปเร็วเกินไปทุกคนก็ไปกอคลิปดูเอานะ ซึ่งผมแบบอาจจะแบบพูดเร็วนิดนึงติดพูดเร็วเพราะว่าผมชอบพูดเร็วไง ก็เดี๋ยวไปดูกันก่อนวิธีการสับเนี่ยทุกคนบอกเลยว่าอย่าเพิ่งรีบนะครับผม อย่าเพิ่งรีบไปเล่นกับคนไปเล่นกับบอทก่อนนะครับผมไปยิงบอทยิงอะไรก่อนนะครับผมใครที่ยังเพิ่งฝึกเล่นนะครับผมสำหรับมือใหม่นะผมบอกเลยว่าให้เราไปยิงกับบอทก่อนนะอย่าไปยิงกับคนเพราะว่าเราจะไม่มีกำลังใจในการเล่นนะครับผมถ้าไปยิงแล้วยิงเขาไม่ได้อย่างเงี้ยเราจะท้อนะครับผมขอเบาเสียงเกมแป๊บนึงเสียงเกมดังเกินไปผมไม่ชอบนี่นะครับผมมาดูกันเลยว่าเนี่ยสับในโทรศัพท์เนี่ยปุ่มผมจะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับผมซึ่งผมจะเล่น3นิ้วด้วยกันนะครับถ้าหากว่าสับ scope ปกติแต่ว่าถ้าเป็น scope แบบสับแบบยิงเงี้ยผมจะเล่นแค่2นิ้วนะครับผมโดยใช้นิ้วโป้งเนี่ยกดปุ่มยิงแล้วก็ กดปุ่มยิงเสร็จปุ๊บเห็นไหมแล้วเราก็มากดปุ่มเปลี่ยนปืนเห็นปุ่มเปลี่ยนปืนข้างมือผมไหมผมจะกดปุ๊บเห็นไหมปืนมันก็จะเปลี่ยนอย่างแรกเลยนะครับผมคือเราต้องถือปืนให้ครบ2กระบอกก่อนที่เราจะสับในเห็นไหมอ่ะเราจะถือปืน1กระบอก2กระบอกเสร็จแล้วเราก็จะมากดปุ่มสับปืนได้เลยไม่ต้องไปกดข้างบนต่อเนี่ยเราไม่ต้องไปกดที่ปืนเอาเรามากดที่ปุ่มเปลี่ยนปืนด่วนเอาเห็นไหมครับทีนี้นะครับผมเวลาการสับเนี่ยทุกคนอาจจะสับแบบเฮ้ยติดเนี่ยเห็นปะติดสับไม่ออกสับไม่ออกสับไม่ออกเนี่ยสับไม่ออก เห็นไหมมันก็จะสับไม่ออกอยู่บ้างใช่ไหมวิธีที่ทำให้เราสับออกทุกเม็ดเนี่ยคือเราต้องกะจังหวะดูนะครับคนที่ติดสับไม่ออกเนี่ยเขาจะสับเร็วเกินไปนะครับแล้วมันไม่ได้จังหวะสไนเนี่ยมันมีบั๊กอยู่เพราะว่าถ้าเราสับไม่ได้จังหวะเนี่ยมันจะแบบยิงไม่ออก เห็นไหมถ้าสับเร็วเกินไปเนี่ยเห็นปะปืนมันจะติดอันนี้ พี่จะสับแบบไม่พี่จะสับไม่ขัดเพราะว่าพี่อะติดสับแบบไม่ขัดมาแล้วไง คือจะสับให้ขัดอะมันยากเนี่ย มันยากว่ะ ใครสับไม่ขัดนะดูพี่ไว้นะครับผมเวลาสับเนี่ยเราต้องจับจังหวะดูอย่างแบบเรานั่งอย่างเงี้ยแล้วเรายิงเราใช้จังหวะกระโดดเอาก็ได้เนี่ยกระโดดปุ๊บแล้วก็กดปุ่มยิงแล้วกดปุ่มเปลี่ยนปืนอย่างเงี้ยมันก็จะได้จังหวะเพิ่มมาเห็นไหม เนี่ย เห็นปะมันก็จะไม่ได้เร็วมากแต่ว่ามันก็จะแบบได้จังหวะเพิ่มมาโดยสไนเราจะไม่ติดไม่ขัดเลยเห็นไหม เห็นไหมครับหรือว่าถ้าติดขัดอาจจะติดน้อยหน่อยเห็นไหมครับ เนี่ยหรือถ้าไม่เราก็หมุนตัวเอาก็ได้เห็นไหมครับมันไม่ได้ยากเวลาการเล่นเนี่ยซึ่งถ้าเราสับแล้วติดขัดเนี่ยหลายๆคนเป็นเยอะผมบอกเลยว่าเป็นเยอะมากวิธีแก้เนี่ยมันจะแก้กันตรงนี้แหละซึ่งมันไม่ได้ยากให้เราจับจังหวะยิงมันไม่ใช่ที่แบบเราสับเร็วแล้วเราจะไม่ติดขัดซึ่งเราสับเร็วเนี่ยมันจะทำให้เราติดขัดเราต้องจับจังหวะอย่างสมมุติว่าเรากดปุ่มกระโดดเนี่ยเป็นจังหวะที่1แล้วจังหวะยิงเป็นจังหวะที่2แล้วจังหวะเปลี่ยนปืนเนี่ยเป็นจังหวะที่3ดูนะ1 2 3เห็นไหม1 2 3เห็นไหม เห็นไหมครับ เราจะกระโดดสับแบบนี้เลยเห็นไหมครับ พอเราปรับ scope ไวเนี่ยเห็นปะเราจะลากไปอีกตัวได้ง่ายดูนะเห็นไหมครับผมเราจะสับอยู่ประมาณนี้สับให้มันชินน้องๆเราจะกระโดดก็ได้หรือว่าจะนั่งหมุนตัวก็ได้ดูนะเห็นไหมครับเราจะกดปุ่มนั่งก็ได้กดปุ่มสับก็ได้เห็นไหมครับมันจะสับเร็วแล้วมันจะไม่ติดเห็นไหม เห็นไหมครับเราต้องมีจังหวะนะครับผม1 2สับ1 2สับได้เลยนะครับผม1 2สับ1 2สับได้เลยหรือมันจะช้าไปเราก็แบบสับไปเรื่อยๆอ่ะตามจังหวะคือถ้าทุกคนดูผมบ่อยนะทุกคนจะจับจังหวะได้แล้วทุกคนจะสับตามได้ผมบอกเลยว่า ถ้าเราดูคลิปพี่บ่อยๆเราก็จะสับเราก็จับจังหวะตามได้ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่รู้จังหวะเนี่ยให้รู้มุมในคลิปก็ได้เราไปดูคลิปพี่บ่อยๆแล้วกันคลิปหลายๆคลิปพี่เล่นสไนทุกคลิปแหละซึ่งมันจะมีมุมให้เราเล่นอยู่โดยที่เราไม่ต้องใช้สับเร็วขนาดนั้นเลย เห็นไหมครับ เห็นไหมเราจะลากไปอีกตัวได้ง่ายถ้าเราปรับ scope ตามพี่บอกนะมันจะเร็วเห็นไหม เห็นไหมมันจะเอาไว้ชาร์จแบบสไนชาร์จอย่างเงี้ยมันจะลากไปอีกตัวได้เห็นปะ เห็นไหมมันอาจจะไม่โดนบ้างโดนบ้างเราก็ต้องจับจังหวะเอานะครับผมเห็นไหมเนี่ยเห็นปะ เนี่ยยิง2ตัวเห็นไหมครับ ต่อไปเป็น2กระบอก2กระบอกเวลาสับเนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับผมซึ่งเราเนี่ยจะใช้การเหมือนกันเปิด scope กดยิงเปลี่ยนปืนเห็นไหมครับ scope ยิงเปลี่ยนปืน scope ยิงเปลี่ยนปืน ไม่ต้องรีบมือใหม่ไม่ต้องรีบช้าๆเห็นไหมครับ นี่ถ้าใครอยากให้เปิดนิ้วเนี่ยผมเปิดนิ้วให้ดูได้แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้เปิดนิ้วนะครับผมเห็นไหมครับ ไม่ยากครับเรายิงไปเรื่อยช้าๆผมแนะนำมือใหม่ให้ช้าๆก่อนอย่าไปรีบอย่าไปกดดันตัวเอง เปิด scope ไปกดยิงเปลี่ยนปืนเปิด scope ต่อกดยิงเปลี่ยนปืน scope ต่อช้าๆไม่ต้องรีบ ยิงเปลี่ยนปืน scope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  เห็นไหม ถ้าเราทำเร็วได้มันก็จะเร็วแล้วเห็นไหม เห็นไหมครับเหลือแต่ความแม่นแล้วแหละว่าเราจะแบบไปเล็งเอายังไงเห็นไหมครับ เห็นไหม เห็นไหมครับประมาณนี้ไปเดี๋ยวเราไปเล่นในเกมกันเลยดีกว่า และเซต skill ที่ผมจะจัดไปนะครับผมซึ่ง skill สไนเนี่ยที่ผมจะเล่นนะครับก็จะเป็นเซตนิกิตานะครับผมเซตนี้จะเอาไว้เปิดจุดให้เพื่อนนะครับผมแล้วก็ตัดเลือดศัตรูด้วยนะครับผมจะทำให้ฟื้นฟูได้ช้านะครับนี่สำหรับเซตนี้เลยและสำหรับเซตที่ผมเล่นปกติเนี่ยก็จะเป็นเซตนี้ก็จะผมจะไม่เล่นนะครับเพราะผมไม่ถนัดไอริสถ้าใครที่ดูผมมาบ่อยๆเนี่ยจะรู้เลยว่าผมไม่เล่นไอริสผมไม่ถนัดนะครับผมจะเล่นเป็น flick ตลอดเอาไว้ flick โยกเอาไว้แบบทำเกมเพราะว่าผมจะเป็นสไนแบบสายเข้าชาร์จนะครับผมไม่ใช่สไนสายยืนโคบไกลผมไม่ชอบนะครับ นี่เซตที่ผมเล่นนะครับปกติเนี่ยทุกคนจะจำได้เลยอ่ะใครจำได้บ้างอ่ะผมจะไม่ตั้งให้ดูว่ามีอะไรบ้างขาดอีกตัวนึงเนี่ยทุกคนคิดว่าอะไรให้คอมเมนต์มาเลย ใช่ครับถูกต้อง นิชาครับผม เอ้ยซานิ ใช่ชานี้นะครับผมเห็นปะก็จะเป็นตัวนี้เลยแล้วครับอันนี้ก็จะเอากระเป๋าไปจะได้มีไอวอล5ลูกด้วยกันนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับก็จะเป็น cooldown เร็ว ซึ่งรหัสนี้ไม่มีอ่ะช่างมันไม่เป็นไร สัตว์เลี้ยงเนี่ยอาจารย์แนะนำให้เป็น cooldown เร็วไปนะครับผมเห็นปะก็จะเป็นเซตนี้ที่ผมเล่นอยู่ประจำนะครับจะเป็นเซตสายชาร์จแล้วก็เล่นสไน reload หนึ่งแต่ว่าถ้าผมเล่นรหัสที่ไม่มีสไน reload เนี่ยผมจะใช้เซตนี้นะครับผมในการ cover ให้เพื่อนแล้วก็จะได้ชักแม็กเร็วจากนิกิตาด้วยแล้วก็จะได้ตัดเลือดด้วยฟื้นฟูเลือดช้าศัตรู ไปเดี๋ยวไปเล่นให้ดูว่าเป็นยังไง เวลาเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าทุกคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เล่นแบบดีเลยซะทีเดียว ถ้าหากว่าเราฝึกมาเนี่ยผมแนะนำให้ฝึกให้ชำนาญก่อนแล้วค่อยออกมาเล่นไม่งั้นทุกคนจะท้อนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยว่าเวลาเรามาเล่นจริงๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่เราอยู่ในโซนนะครับผมซึ่งมันเล่นยากกว่า แล้วก็ มุมการยิงเนี่ยเราก็จะยากกว่านะครับผมให้เราฝึกเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนเราชินเนี่ยเราก็จะออกมาเล่นแบบใหญ่ นะครับแบบนี้นะครับผม ซึ่งมันก็จะมีผิดพลาดกันบ้างเพราะว่าความกดดันมันเยอะกว่าด้วยโดยที่เราเนี่ยเห็นปะมันจะมีศัตรูอยู่ เยอะ มากกว่าโอเคดาวไปหนึ่ง เห็นไหมครับมันจะมีทั้งหน้าทั้งหลังยิงเรากดดันเราเต็มไปหมดนะครับผมเห็นปะมีตัวบนโคบตัวล่างยิงนะครับผม ซึ่งมันยากนะครับที่เราจะเล่น มันไม่เหมือนกับในโซนครับที่เราจะเห็นปะได้ละเรียบร้อยชนะ
Double kill.
นะครับมันไม่เหมือนกับในโซนนะครับผมที่เราเล่นอยู่แล้วมันแบบไม่ค่อยมีใครมายิงเรานะครับผม มันจะยากกว่านะครับแล้วก็กดดันกว่าในการเล่นนะครับผมแบบนี้ไปและเกม2เนี่ยเราจะเล่นเป็นซองพกเหมือนเดิมนะเพื่อที่เก็บตังค์ไว้ซื้อสไนก่อนเลยนะครับผมซึ่งถ้าเราได้สไนเนี่ยทีมเราก็จะได้เปรียบในเกมแรกๆนะครับผม ดาว อยู่ในอีกนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งเขาน่าจะอยู่ข้างบนแหละเห็นปะ มีแค่ Desert นะครับผมเราประเมินไว้ก่อนเลยว่าเราได้ยินเสียงแล้ว โอเคดาวพร้อมกันไอตัวเดียวเพื่อนน่ายิงได้แล้วแหละ หลบหมุนหลบกระสุน ยิงต่อ
Triple kill.
เห็นไหมครับ ซึ่งเรามีแค่ปืนพกเราก็ชนะได้ถ้าเราเหลี่ยมเราเป็นเราเล่นได้นะครับผมซึ่งชนะได้อยู่แล้วเราจะได้สไน2กระบอกไปแล้วนะทุกคน ซึ่งเราไปพลาดนะครับผมประมาทไม่ได้เลย มาโดนไปหนึ่งแล้วก็จะ mark ให้เพื่อนแล้วแล้วตัวนั้นก็จะติดรีเลือดเอายิงหัว โอเคเนี่ยเราเล็งไปก่อนเลยนะครับผมแล้วก็ ฝั่งเนี้ยเหมือนจะมีศัตรูมา2ตัวนะเดี๋ยวเราต้องยิงในมาละ โอ้ยโดดลง โดดมาเลย หัวพอดีเลย วางเป้าให้เป็นนะครับทุกคน ตรงนี้มีตัวหนึ่ง สามหัว
Double kill.
ตัวเดียวตัวท้าย ตัวท้ายขอ ได้ปะ สี่หัวไม่เห็น
Triple kill.
โอ้โห เพื่อนยิงก่อน <laughs> จะสี่หัวซะหน่อยอดสี่หัวเลย ไม่เป็นไรฮะ โอ้โหซ้ำศพด้วย โอ้โหแรงแค่นี้ไปซ้ำศพเขาอีก แหม ซ้ำศพเขาใหญ่เลยเว้ย โอเคไม่เป็นไรฮะทุกคน เราก็นี่เกมนี้มันก็เหมือนกัน เกมนี้สไนเล็งได้นะครับผมบั๊กเนี่ยเราต้องมีมุมบั๊กเล่นเนี่ยเราต้องเล่นเป็นเห็นไหมครับ ถ้าศัตรูไม่เดินเนี่ย โดนเราแน่แหละ ถ้าเพื่อนไม่บังนะ รอวงเปิดเลย เห็นปะ บังแต่ไม่เป็นไรซ้ำไม่เอาละ เห็นไหมครับ ผมบอกเลยเราต้องมันอยู่ที่การฝึกนะครับทุกคนเห็นไหมเพื่อนโดนยิงไปแล้ว มันไม่ได้ ดาว ในตรงนั้นเห็นได้ว่าผมเนี่ยไม่ค่อยสับแบบนี้ถ้าอยู่ไกลๆผมจะสับเปิดสโคปมันจะชัวร์กว่า
Double kill.
เห็นปะเราลากตามไปเลย เห็นไหมครับเราวางเป้าไปเราลากตามถ้าเราจับจังหวะได้เนี่ยเราสับถูกอยู่แล้วนะครับแน่นอน
Triple kill.
เก็บเสียเนี่ย ไอตัวนึงอยู่ไหนฮะ เสียงมันจะโผล่มาเหมือนเกมนั้นนะดิ อยู่ไหนก็ไม่รู้เท้าก็แบบถ้าเท้าขึ้นก็คือไม่รู้เลยว่าศัตรูอยู่ไหนบ้างนะครับ เพราะว่าเพื่อนเนี่ยไม่บอกอยู่แล้ว โอเคได้ยินเสียงแล้วอยู่ในนี้ปะเนี่ย เห็นปะเก็บสี่ เวลาสับเห็นปะเราถ้าเราสับไม่ติดไม่ขัดเนี่ยศัตรูเนี่ยยิงเราไม่ได้แน่นอนครับ เราสับไปเรื่อยๆถึงสับไม่โดนแล้วก็หันใหม่หันไปหันกลับแค่นั้นจบครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการที่เราจะเล่นนะครับผมสไนในมือถือมันไม่ได้ยากนะครับผมซึ่งเราไปหัดเล่นกันเอาแล้วก็ผมแนะนำอย่าเพิ่งไปเล่นกับคนจริงๆเข้าไปเล่น 4-4 ธรรมดาก่อนก็ได้หรือว่าไปเล่นในฟรีสไตล์ก่อนก็ได้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปสอนสไนถ้าใครอยากให้สอนแบบเปิดนิ้วสอนแบบอย่างอื่นอีกก็บอกมาได้นะครับผมสามารถสอนได้หมดเลย